หุ้นโรงพยาบาลเตรียมขยายแผนกโรคไตได้เลยนะครับ จากนี้นะครับรายได้จะมหาศาลมาก รายได้จะเติบโตแบบ exponential แล้วก็ในส่วนของผู้ป่วยก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ เหตุผลนะครับทำไมถึงมองว่าหุ้นโรงพยาบาลจะได้รับอานิสงส์จากในส่วนของโรคไตนะครับ อันนี้ผมมาดูพฤติกรรมนะครับจากในส่วนของTikTok นะครับ เราจะเห็นเด็กวัยรุ่นนะครับหรือว่าเด็กอายุน้อยๆนะครับเป็นโรคไตกันเยอะมากนะครับตอนนี้นะครับผมก็ลองมาดูว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงว่าเกิดโรคไตเยอะมากในตอนนี้ซึ่งแต่ก่อนไม่ได้เกิด ในอายุที่น้อยกว่านี้นะครับน้อยมากๆประมาณสัก12เนี่ย ที่มีข่าวว่าคือกินแค่ น้ำอัดลมกับไก่ทอดนะครับหรือว่าตอนนี้คือบางคนแค่วัยเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยก็เป็นโรคไตแล้วเหมือนกันนะครับ พอผมมาสังเกตนะครับก็คือเห็นในส่วนของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนอายุน้อยๆในช่วงนี้นะครับจนถึงอายุที่ไม่มากก็คือข้อแรกนะครับก็คือเด็ก นอนดึกมากกว่าปกติไม่เหมือนสมัยก่อน ก็เนื่องจากเป็นการติดเกมหรืออาจจะไปมีการเขาเรียกว่า หมกมุ่นกับสิ่งที่สนใจ อย่างมากมีความแบบโฟกัสค่อนข้างสูงนะครับหรือว่าอาจจะติดโซเชียลเน็ตเวิร์กมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยการนอนประมาณสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงเป็นเรื่องปกติเลยไม่เหมือนสมัยก่อนที่สื่อโซเชียลอะไรไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ข้อ2นะครับก็คือในส่วนของการที่แม้จะได้นอนก็นอนไม่พอนะครับ การนอนไม่พอนอนไม่ถึงระดับที่ อาจจะมีออกซิเจนมาทำให้ร่างกายเกิดการซ่อมแซมนะครับมันก็จะมีผลเสียในการที่จะขับของเสียออกนะครับ ข้อที่3ก็คือในส่วนของความเครียดนะครับในยุคนี้นะครับในส่วนของข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราต้องมีการสังเคราะห์หรือการรับรู้ข้อมูลค่อนข้างเยอะแล้วก็เกิดการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าในส่วนของวัยทำงานนะครับ ในส่วนข้อที่4คือพฤติกรรมการกินนะครับที่ผิดไปแล้วก็สะสมจนมองว่าเป็นเรื่องของ ความเคยชินนะครับ ซึ่งเราอาจจะมีการกินรอบดึกนะครับเราจะเห็น ในสื่อโซเชียลหรือว่า TikTok หรือว่า YouTube นะครับหลังๆนี่จะมีการที่กินรอบดึกหรือเป็น เขาเรียกว่ากรดไหลย้อนค่อนข้างเยอะนะครับก็มีการโชว์นะครับยูทูบเบอร์ TikTok เนี่ยก็จะมีโชว์กินนะครับหลายๆคนเลยจะโชว์กินโชว์กินโชว์กินเพราะว่าขายของเช่นขายน้ำพริกขายน้ำปลาร้าขาย ของกินต่างๆนานาก็คือโชว์กิน ตอนกลางคืนนะครับก็ทำให้เกิดค่านิยมตรงนี้นะครับในการที่กินรอบดึกนะครับซึ่งการกินรอบดึกก็มันทำให้ระบบร่างกายมันรวนเพราะจริงๆคือร่างกายต้องพักผ่อนนะแต่คือเราไปกินช่วงรอบดึกนั่นเอง ข้อที่6นะครับก็คือการที่เช็คอินอาหารใหม่ๆนะครับในส่วนของโซเชียล ก็คือกระแส sodium food นะครับ เช่น สินค้าหรือว่าอาหารที่มีจำพวกผงเช่นหม่าล่านะฮะหรือว่าน้ำซุปหม่าล่านะฮะก็คือตอนนี้กำลังดังเลยพวกอาหารจีนต่างๆนะครับที่วัยรุ่นชอบดื่มชอบกินนะครับในส่วนของซอสในส่วนของซุปนะครับอาจจะเป็นซุปของญี่ปุ่นโมโม่อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าสุกี้ตี๋น้อยอะไรก็ตามที่ชอบกินนะครับน้ำหวานนะครับหรือน้ำชงต่างๆนะครับผงชูรสนะครับนัวๆนะครับใส่เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ พวกน้ำจิ้มนะครับซอสต่างๆนะครับมีพวกครีมหรือว่าเป็นการดิปอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนของอาหารดองด้วยเช่นแซลมอนดองกุ้งดองนะครับหรือว่าส้มตำนะครับที่แบบว่าใส่แซลมอนดองแบบนี้นะครับก็มีน้ำปลาร้านะครับ หรือว่าในส่วนของผงหรือว่าน้ำผงน้ำชงผงอาหารเสริมนะฮะ หรือเป็นพวก ซอสเกี่ยวกับเกาหลีเช่นแบบซอสโคชูจังนะครับหรือว่ามาม่าเกาหลี นะครับ แล้วก็พวกชาบูก็มีน้ำซุปเช่นแบบว่าผงน้ำซุปเรากินชาบูกันบ่อยเช่นแบบบางคนไปกินชาบูสุกี้ตี๋น้อยเยอะๆกินทุกวันเลยหรือบางทีอาทิตย์หนึ่งกินวันเว้นวันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าเป็นพวกปิ้งย่างเกาหลีก็มีพวกผงหรือมีพวกซอสที่เคลือบเกี่ยวกับเนื้อสัตว์นะครับก็ทำให้โซเดียมค่อนข้างเยอะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของปิ้งย่างนะครับแล้วก็มีเรื่องของอาหารเสริมที่แบบเป็นเทรนในการที่อยากจะรักษาหุ่นต่างๆนะครับ ซึ่งในส่วนของเทรนนี้นะครับมันมี เทรนหนึ่งคือการที่แค่กินตามเขาอีกเทรนหนึ่งคือการที่เป็นผู้นำหรือ leader ในส่วนของอินฟลูเอนเซอร์นะครับก็คือ เช่นสมมุติว่าเป็น food blogger หรือเป็น food แบบว่ายูทูบเบอร์นะครับที่ต้องมีการกินนะฮะเยอะๆนะครับก็โชว์การกินมาม่าเกาหลีนะฮะ3ห่อนะครับก็คือ หรือ4ห่อหรือว่า10ห่อก็ตามนะครับซึ่งห่อหนึ่งก็โซเดียมประมาณสัก 2,000 นะครับซึ่งแค่3ห่อก็ 6,000 แล้วซึ่งถ้าสมมติใครเห็นแล้วอยากกินเราก็รู้สึกว่าอยากไปต้มมาม่าบ้างนะครับแล้วก็ไปกิน3ห่อเพื่อไม่อิ่มแต่ลืมไปว่าจริงๆคือการอิ่มในมาม่าเกาหลีคือโซเดียม 6,000 นะครับดังนั้นคือยูทูบเบอร์ที่มี challenge ต่างๆที่แบบกิน10ห่อและกินต่อเนื่องเพราะว่าคนยิ่งดูยิ่งชอบแบบมันดูน่ากินมันดูน่าอร่อยก็ยิ่งทำคลิปนั้นไปเรื่อยๆนะครับทำคลิปมาม่าเกาหลีบ่อยๆบ่อยๆโซเดียมก็มีการสะสมในร่างกายตัวเองนะครับดังนั้นคือพอกินทุกวันปุ๊บก็เพื่อ ต้องการยอดไลค์ยอดแชร์นะครับก็เป็นอันตรายกับผู้กินนะฮะแล้วก็เกิดเทรนด์ขึ้นมานะครับ ดังนั้นนะครับในส่วนนี้นะครับโรงพยาบาลอาจจะมีโอกาสนะครับในการเติบโตจากพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปแบบนี้นะครับแล้วก็เติบโตแบบรุนแรงเลยเพราะว่าการนอนน้อยการกินของที่ไม่ดีนะครับแล้วพักผ่อนน้อยด้วยนะครับก็อาจจะเกิดเขาเรียกว่าเป็นเทรนนะครับในการที่จะเกิดโรคไตด้วยอายุน้อยถ้ายังไม่เชื่อลองไปดูใน TikTok หรือ YouTube ดูนะครับตอนนี้มี คนที่เป็นโรคไตแล้วบอกว่าปรึกษาโรคไตแล้วก็เริ่มฟอกไตตั้งแต่อายุน้อยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะถ้าเป็นหุ้นโรงพยาบาลก็สามารถที่จะไปหาตลาดเพิ่มเติมนะครับเช่นไปหาที่จีนเพราะว่าคนที่เป็นคนเขาเรียกว่าส่งต่อวัฒนธรรมมาให้เราก็คือจีนดังนั้นคนจีนก็น่าจะ มีโรคไตค่อนข้างเยอะนะครับจากการที่กินเครื่องเทศต่างๆที่เป็นโซเดียมเยอะนะครับที่ส่งต่อให้เราถัดมาก็จะเป็นในส่วนของคนเกาหลีเช่นกันนะครับอาจจะมีความเค็มนะครับของดองนะครับพวกนี้นะครับก็เป็นพวกโซเดียมต่างๆนะครับ ญี่ปุ่นนะครับพวกนี้นะครับก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับโรงพยาบาลที่จะไปหาลูกค้านะครับต่างประเทศที่ก็มาเติม ได้ในส่วนของโรคไตนั้นต้องขยายนะครับแผนกนี้ไว้นะครับ ซึ่งสำหรับพวกเรานะครับก็คือ เราก็ต้องลดพฤติกรรมลงนะครับซึ่งแต่ก่อนนี่ก็คือไม่ได้มีเชนอาหารเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็การที่เข้าถึงสื่อในส่วนของอาหารมีคนกินให้ดูอะไรพวกนี้ก็ยังไม่มีนะครับดังนั้นเราก็จะกินตามปกติของเราก็คืออาหารที่ทำกินที่บ้านหรือไม่ก็อาหารที่เป็นแบบค่อนข้างไทยผ่านอย่างมากที่เรากังวลก็คือเรื่องของน้ำตาลผงชูรสใช่ไหมฮะแล้วก็พวกซีอิ๊วใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้คือมันมีในรูปของแฝงต่างๆนานาคือพวกซอสเกาหลีต่างๆเนี่ยมันก็มี แฝง เข้ามานะหรือว่าซอสบาร์บีคิวหรือซอสพอนสึซอสต่างๆเนี่ยฮะคือมันแฝงมาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็คิดว่า มันเป็นเรื่องเคยชินนั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวังแล้วก็กินน้อยลงนะครับแล้วก็กลับมาลงทุนกับตัวเองเพราะว่าถ้าสมมติสุขภาพเราแข็งแรงนะครับแล้วก็จะมีเงินเก็บเยอะแล้วก็ไม่ต้อง ไปเสียนะครับเสียเงินให้กับต้องมาจ่ายค่าโรงหมอต่างๆนะครับ ก็ฝากไว้แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสในการที่จะสะสมหุ้นในส่วนของโรงพยาบาลนะครับถ้ามีเทรนตรงนี้เกิดขึ้นก็ลองไปหาดูนะครับว่าหุ้นตัวไหนที่มีความแข็งแกร่งนะครับหรือว่ามีในส่วนของความ เชี่ยวชาญทางด้านไตนะครับก็หาจังหวะในการเข้าซื้อนะครับหรือว่าอาจจะเป็นทุกแผนกหรือว่าทุกโรงพยาบาลถ้าเริ่มมีตั้งแผนกนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสในการถือยาวนะครับ